สาตัวมือเนี่ยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วมาดูหมอนหมอนข้างมาเชย การมาเป็นปังปอนด์แคนดี้ใช่ไหมเล่าเท้าความก่อนดีกว่าปอนอ่ะเป็นคนทำคลิปมาก่อนที่ TikTok TikTok จะเกิด ซึ่งทำลงแพลตฟอร์ม Facebook เออซึ่งตอนนั้นก็ทำคลิปเต้นอะไรต่างๆนานาแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ เพลงตะตุ่นตวงของต่างประเทศมันดังเออเราก็เอามาเต้น
อืม
พอเราเต้นปุ๊บ ในวันนั้นคืนเดียวคลิปมียอดคนดูหนึ่งล้านคนในวันเดียว
ว้าว
ซึ่ง Facebook ตอนนั้นทำให้มีผู้ติดตามขึ้น สองหมื่น ภายในวันเดียวก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่อยากจะทำคลิป คือ เอาอย่างนี้มันมาแบบมั่วๆเลยก็คือ เราเล่น TikTok เนาะ